งานตู้จดหมายแจ้งเตือนไลน์นะครับผมก็ด้านในจะมีตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็มีตัว buzzer นะครับผมเพื่อส่งเสียงนะครับ จังหวะที่ มีจดหมายเข้านะครับผมอ่ะก็อันนี้จะเป็นจะมีตัวล็อกนะแบบนี้ ปึ๊บอ่ะ ทีนี้ การที่ตัวเครื่องจะทำงานเนี่ยก็คือเราจะต้องใส่จดหมายเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่ ไลน์ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูจากการ อ่าใส่จดหมายเข้าไปนะครับ โอเค ก็ ถ้าเรา จดหมายมีการใส่เข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีเสียงร้องนะครับ พร้อมแจ้งเตือนมาที่ไลน์นะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ สังเกตประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่า เราใส่เข้าไปอีกนะครับ ก็จะมี เสียงแจ้งเตือนอีกนะครับ เดี๋ยวเรา หา ตัวจดหมายอ่าเดี๋ยวใช้ตัวเดิมก็ได้นะครับพอดีไม่ได้เตรียมตัวอ่า จดหมายไว้โอเคก็เราสามารถเอาจดหมายออกจากทางด้านข้างตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อทดสอบ อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เสียงก็จะร้องตั้งแต่ตอนที่ มันมีของเข้าไปโดนเซ็นเซอร์เลยนะครับ พร้อมกับแจ้งเตือนมาที่ตัวไลน์แบบนี้นะครับผม โอเค การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ